ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
เออกินได้เหรอ
มันอะ
หมาหอนไอ้ ขอมองหน้าเหรอ
ไม่เถียงฝ่าไม่ได้ร้องไห้นะ
สองที่ครับ ใช่เป็นแบบบุฟเฟ่ครับอ๋อครับเอาเป็นเอาน้ำดำก็ได้ครับ
ไปคุยคุยคุยกัน
อ๋อคุยกับคนดูได้เลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนัทตุ้ง
นัดโต้งนี่ นะวันนี้ nattong จะกินอะไรสุกี้ยากี้จำลองโมโม่มาตรงนี้เลย
ออกตัวเลยว่าเราเป็นฝ่ายโมโม่
อืมเพราะว่าเราเราสองคนเวลาไปกินคือน้ำซุปคือเกลี้ยงหม้อเลย
เดิมเลย
แบบซดแบบ โห
ไม่เอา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 
ตามตามเข้าไป
ปกติเราไม่ซดน้ำซุปเอ๊ะข้ามข้ามอะไร
เพราะว่า กินโมโม่เราจะชอบสุกี้ยากี้กับน้ำใสหลายๆคนก็น่าจะชอบน้ำดำ
อืม คือตอนแรกอะหนูไม่ชอบ
อืม
เพราะว่าไม่เข้าใจการกินกับไข่ไข่เฉยอะเหมือนกินไม่เป็นอะตอนแรกอะใช่ตอนแรก
อืม อ๋อใช่ใช่ตอนแรกไปกินก็กินไม่เป็น
หนูไม่ชอบเวลาผ่านจนอ๋อเข้าใจว่าจริงๆมันต้องแบบเข้มๆเลยเนื้อต้องแบบว่าติดเค็มๆ
อ่าเนื้อ แล้วก็มาจิ้มกับไข่จุ่มกับซึ่งจริงๆตอนแรกที่เราไปกินอ่ะเราก็กินโมโม่กันไม่เป็น แอบแอบชำเลืองมองแต่ไม่กล้าถามชำเลืองมองเมนู มีไหมวะ มีน้ำจิ้มสุกี้ให้กูไหมวะ <laughs> คือ
คือพอไปถึงอะปุ๊บเปิดเมนูใช่ปะมองหน้ากันแล้วแบบ
นี่
ทำไม
นี่
มีแค่นี้
จะมีจะมีกลุ่มคนที่แบบว่าถามพนักงานว่ากินยังไง
กับอีกประเทศคือแบบเรา
แบบเราคือ กูสั่งสั่งมาก่อนอ่ะกูสั่งมาปุ๊บปุ๊บ
จำเรื่องจำเรื่อง
นั้นอ๋ออ๋อแบบนั้นนี่เองฮะ
ในเมนูมันจะมีผักเลย
อืม
เอาผักอ๋อผักเอาได้ที่ที่เขาจะใช้บาร์เลยนะคะ
น่า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มันคุ้มค่ากับอะไรนะ
เนื้อเพราะจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนกินเนื้อหนักเท่าปลาอยู่แล้ว
ใช่
เหมือนเนื้อบางที่คือจะมีกลิ่นอะไรเงี้ย
เหนียวมีกลิ่นแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ของของป๊าป๊าก็คือเหนียวก็สู้แล้วเดี๋ยวมาทนปวดฟันเอาทีหลังแล้วก็ถ้ากลิ่นแรงอ่ะกลิ่นแรงได้กิน
โอ้ยไม่ได้อะ
หมูก็อร่อยเป็ดก็อร่อย
ในช่วงหนึ่งไม่กินเนื้อไม่กินหมู
ก็ไปกินเป็ด
คือเข้าไปเพื่อที่อยากกินไม่รู้เรียกว่าอะไรเลยซ้ำมันเป็นทูน่าเต้าหู้ที่มีพริกอยู่ข้างในอ่ะ
อ่าใช่มันจะมีอันนั้นที่หนูชอบ
คือโหชอบกินมากคือสามารถเข้าไปแล้วไม่กินเนื้อเพื่อกินเต้าหู้อันนั้นได้เลยพยายามหาซื้อข้างนอกแล้วมันไม่มีอ่ะหาไม่ได้โอ้โหถ้าเกิดใครมีแรงมองเลยนะคะเออประมาณนี้ประสบการณ์การกินโมโม่
ไม่มี แต่ถ้าใครมีแหล่งใครมาใครมีแหล่ง อืม เออ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ผัดก่อน เริ่มแรกเราจะผัดเนื้อ หมาหอนบ้านผมอยู่ข้างนี่เองแหละ
พอ
บ้านผมอยู่
ไม่ เอาเอา
ไป ขอมองหน้าเหรอ
พอเอ้ยเดี๋ยวไปปิดกระจกไปปิดแล้วปิดแล้ว
เบา
ไม่เอาห้ามทัก
แล้วให้เนื้อไปไหม้ติดก้นหม้อ
ไม่ เห็นไหมหนูว่าแล้วมันไหม้จริงๆนะ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้พี่พี่เอาอยู่ เอาน้ำใส่
ประมาณนี้นะคะอันนี้
เร็ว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 
เอาไม่ไหวแล้ว
อ่ะมานี้
หอมมากหอมแบบหอมมันขึ้นมา
พอแล้วครับ
พออะไร
จะเติมน้ำเปล่า
อ๋อ
เขาใช้น้ำน้อยแต่ว่ารสชาติเน้นรสชาติหนักๆเดี๋ยวเราชิมน้ำก่อนละกัน
อะ
ขนาดเติมน้ำเปล่าแล้วนะ น้ำเปล่าจะหมดขวดอ่ะ นี่จัดไปเลยไฟสองพัน
เทคนิคใน TikTok เขาจะเอาไข่แดงมาดองใน sweet sauce sweet โชยุ
ใช่ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าไข่แดงดอง
ยามาชิโมโตะ
โอ้ย
โอเคเขาไม่ฟังฉันแล้วจะสุกเกิน
เนื้อมันจะสุกเกินเอาขึ้นมาก่อนเอาถ้วยมาลองสิคะเดี๋ยวหกต่อไข่ไก่ใส่
ไม่เอาไม่เอายังไม่โตค่ะกลัวหนูจะกินไข่นี้ก่อนแล้วค่อยกินไข่
ทำไมอ่ะ แต่จริงแล้วอยากรู้เหตุผลเหมือนกันเนาะว่าทำไมเขาถึงแบบ เอาเนื้อจุ่มไข่
เพราะไข่จุ่มเนื้อแล้วมันไม่ได้ไงก็เลยต้องเอาเอาเนื้อจุ่มไข่แทน
ใช่ เอาเนื้อจุ่มไม่มีใครสามารถคีบไข่ได้เนาะ
ใช่ใช่
ไปจุ่มในเนื้อ
เนาะ
ชิมชิม
โอเคโอเค เฮ้ยเอาตะเกียบมาชนหัวหนู
เพราะอะไร
ทำไม สู้แทนหมดเลยได้ไหม
ได้ใส่หมดเลยก็ได้อ้าวแล้วทำไมอ่ะไม่ทันแล้ว
อันนี้คือหนูไปหาตัวตายตัวแทนมา
ชิคุวะชิ้นปลา
อร่อยอร่อยใช่อร่อย
แล้วเบบี้มีเห็นแผ่นขาวๆด้วย
โมจิ
เบบี้ใส่ให้นะ
อ่ะปีปีปิ้งเลยเอ้ยปีปีย่างเลยค่ะ
ต้มเลย
โอเค อืมอืม
นี่นะนี่จุ่มไข่ไปนะครับ
อืม อืม อืม
โอ้หอมมากเลย
มีเรื่องอยากพูดมากเลยอ่ะเหมือนแบบ
ได้
ต้องขอบคุณการทำช่องนี้เลยนะถ้าไม่ได้ทำช่องคือไม่รู้เลยว่าว่าว่าเป็นยังไงอ่ะคือปกติอ่ะป้าเวลาแบบอยู่กับเพื่อนก็จะแบบสนุกสนานเฮฮาแบบสนุกมากๆเลยอ่ะแบบเล่นมุกนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ว่า อืม
ก็คือเวลาอยู่กับเราเราเป็นคนแบบ energy แบบนี้ปกติอยู่แล้ว
ซึ่งจริงๆปกติผมเวลาอยู่ห้องเนี่ยเงียบ
ทุกคนน่าจะเห็นในคลิปที่แบบว่าจะแบบอืมครับอืมครับอืมครับบอกก็บอกเลยรู้สึกไงตอนนั้นรู้สึกไง
รู้สึกไม่โอเคที่แบบทำไมเราเป็นคนอย่างนี้
อืม
ทำไมเราถึงแบบ ดูไม่ enjoy ดูไม่สนุกก็เลยปรับเปลี่ยนตัวเอง อืม
ไม่เถียงฝันไม่ร้องไห้นะ <laughs> จะแบบว่าคอยถามป๊าป๊าแบบว่าป๊าป๊ารักมันมีไหมป๊าปีรักมันมีไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นคนอย่างนั้นจะแบบเนี่ยรอบเนี้ยคือเหมือนเขาแบบว่าเห็นตัวเองอ่ะ
สนุกใช่
เออเขาเหมือนเขาถอยไปแล้วเขาเห็นตัวเองเราต้องขอบคุณมากจริงถ้าไม่มีก็คือไม่รู้เลย
อืม
นี่นะคะ
อืม
เงย
อืม
เป็นเยลลี่ ดึงไหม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 
จุ่มไข่นะสักทีหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
<laughs> อร่อยมาก
อร่อยมากอืม
นี่กินแล้วนะ
อืม อืมดูดิเอ้ย
อื้อหือ เราขึ้นพร้อมกันนะ
อุ้ย
อุ้ย
ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
เออเอาลง โอ้โห คือแผ่นใหญ่มาก แผ่นเนี้ยแผ่นเดียวอ่ะกินกับข้าวก็อิ่มแล้วอ่ะ
ไม่จริงอะค่ะ ขอเนื้อนั้นนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ครับ โอ้ย เป็นแบบซูชิอ่ะ อือหือ อืมอืม โอ้ เนื้อชิ้นแบบอย่างใหญ่อ่ะ
นี่สายฟาร์ม
ใช่ครับฟาร์มเนื้อฟาร์มอะไร เพราะว่าเรากินช้าไงเราก็กินไม่ทันคนอื่นเขาก็ต้องเอาพวกเนื้อหรือพวกอะไรพวกเนี้ยมา
อ๋อคือต้องมาอยู่ที่เราก่อน
หมกไว้ที่เราก่อนเพราะอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคือถ้าโดนแย่งจากจานจากอะไรไปอ่ะโอเครู้ไว้ว่ามึงคือศัตรูกู
อืม
อื้อหือ
หนูกินเผ็ดมาก อืม อืม
กินได้เหรอ
มันอะ
ได้กินอะไรไหม
นั่นมันละสิ
จะบอกว่าชิ้นที่หนูกินไป
อืม
ชิ้นเนี้ยอร่อยตรงที่เนื้อบางแล้วก็มีเหมือนเอ็นเหมือนกรึบกรึบ
เจอแต่กระเทียมกับพริกอะ
นี่ <laughs> ตักตะกองเบลเลอร์เลยน้ำจิ้ม เหมือนเอาเหมือนเอาน้ำจิ้มอ่ะ จิ้มเนื้อ <laughs> แล้วกินเป็นไส้แบบนวลอ่ะ อื้อหือเค็มปิดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ คือมันอร่อยวะเนี่ย
อร่อยมาเค็มเพราะว่าเราตักน้ำจิ้มไปเยอะอืมคลิปเราออนไปแล้วคือตัวปูดองมีมิเห็นครั้งแรกคือหุยยอดวิวร้อยหนึ่งแล้วสองร้อยแล้วโอ้มีคนมาคอมเมนต์ด้วยแล้วยอด sub อ่ะห้าสิบแล้วหนึ่งร้อยแล้วจะสองร้อยแล้ว
มันมันภูมิใจนะ
รอที่จะแคปใช่ใช่รู้สึกว่าแบบแบบ
อืมหนึ่งซับแบบมีค่ามากๆอ่ะใช่
ใช่รู้ดีใจที่แบบคน
อืมแต่
ติดตามพวกเรา อือหือ อันนี้คือโมจิ
อืม และอิ่มแล้วอ่ะ
อืมไปอิ่มแล้วอ่ะอีกตาไหม แต่ว่าให้ครบจบตามสูตรโมโม่เลยนะต้อง
ไดฟุกุกับไอติม
ไดฟูกุกับไอติมมันสดชื่นอ่ะ สดชื่นแล้วก็เค็มๆ
มันเค็ม
ใช่
มะม่วงสิสดชื่น
แต่บ๊วยก็สดชื่นอ่ะ
บ๊วยมันเค็มอ่ะ
อืมแล้วมันตัดเลี่ยนที่เราแบบว่า
มะม่วงก็ตัด
กินไป
อืม
ในขนาดนั้น โอเคสำหรับวันนี้
มันจริงนะ
ก็
ก็ฝากทุกคน
ฝากทุกคนด้วยนะครับ subscribe ให้เราหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจ
กด
นะครับผมให้นิดนึงแล้วก็กด follow ใน Facebook ด้วยนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะต้องมีวอล์กแน่นอน
ใช่แล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับโอเคครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย ฝาก subscribe ด้วยนะคะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
แบ โอเคครับ
<laughs> มันไม่ได้ <laughs> เอาใหม่
ของหนูใส่ผัก
อุ้ยแม่แม่
แต่แม่มาเหรอสวัสดีครับ
ไม่น่ารักจังเลยค่ะ
<laughs>